จ๊ะเอ๋เจ้าเหมียว มื้อนี้หน้าที่ที่สำคัญค่ะ ของคุณแม่บ้าน นอกจากสิเฮ็ดทำไร่ทำนาทำสวนแล้ว ว่างเว้นจากการทำนาทำสวนแล้วก็จะมาเฮ็ดเสื้อผ้า หน้าที่ที่ว่างเว้นบ่ได้ก็คือแม่บ้านค่ะ พับเก็บประมาณนี้ล่ะค่ะ เพื่อให้คุณพ่อบ้าน ผู้เพิ่นทำงานหาเลี้ยงเนาะค่ะ ได้หยิบใช้อย่างสบาย ยามเพิ่นกลับมา เราก็สิทำหน้าที่รีดผ้าทั้งเบิดเนี่ยค่ะ ให้เสร็จภายในคืนนี้ เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ในมื้อหน้าต่อไปค่ะ นี่ ด้วยเครื่องมืออันจิ๋วตัวนี้ค่ะ และแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเสื้อผ้าที่รีดเมื่อสักครู่ค่ะ เราก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ เพื่อเก็บเข้าตู้สำหรับวันพรุ่งนี้ การใช้งานก็จะเรียบร้อยสำหรับคุณพ่อบ้านค่ะ